เอามาซ่อมไว้กับ
จอดไว้ จอดไว้นานเป็นสิบยี่สิบปี
จอดไว้นาน
สตาร์ทไม่ติดเดี๋ยวจะ เอาคาบูมาล้างดู
ลูกสาวเขาตอนนี้อายุสามสิบสี่ปี
คันนี้ สเตอร์เดี๋ยวจะเปลี่ยนใช้ไปก่อน
คน
ของพ่อตาน่ะบ่
ค่ะ
โอ้
นั่นนะสามสี่ปี ผ่านมาไม่ใช่น้อย
อันนี้เครื่องติดแล้วนะครับเครื่องจอดไว้ประมาณยี่สิบกว่าปีติดแล้ว น้ำมันไม่มีนะน้ำมันในถังไม่มี ดับเครื่องต้องกดปุ่มนะ กดปุ่ม กดปุ่มกดปุ่มกด กดปุ่มแรงๆกดแน่เลย
ไม่นะ
ตกใจหมด
เออ
อู้อู้เสียบ
แน่นอน
ได้แผลได้แผลวันนี้ได้แผลเล็บฉีก
ปิดน้ำมันไว้มั้ง
ปิดไป
โอ้
โคตรแรงโคตรแรง ปิดไป โอเค ปิดลง เออ โอเคเยี่ยมเลย
เดี๋ยวเลยเนี่ยเออ
นิ่มเลยนิ่มนวลมาก
งมเข็มได้มา
สั่งโหลดหน้าสองนิ้วใส่ล้อเล็ก เป็นที่เรียบร้อยล้อลื่นๆล้อลื่นมากตอนนี้เบรกฝืด มาดูนะครับสนิมเกรอะเลย น้ำมันเบรกก็แห้งเติมไปแล้วเดี๋ยวจะไล่น้ำมันเบรกลงไปนะครับแล้วก็ จะเอาลูกสูบตัวนี้ออกมาขัดนะครับ ตัวนี้ล้อลื่นๆแล้วล้อเล็กสั่งโหลดสองนิ้วเวฟร้อยสิบไอตัว ตัวไหนในรุ่นไหน
สาม
ฮะ
เอสสาม
เอส สาม อ่ะเดี๋ยวจัดการเบรกให้ก่อนเนาะ เรามีโซ่สเตอร์สเตอร์ชุดนี้ อ่ะสเตอร์หน้าอยู่ไหนล่ะ อ๋ออยู่นี่ อยู่หน้าหลัง เดี๋ยวจัดการให้แป๊บนึงสเตอร์เริ่มไม่ดีแล้วครับไม่ดีแล้วอันนี้ก็สูงอันนี้ก็ต่ำแล้วก็ อ่าเริ่มหมดเยอะแล้วหมดเยอะแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนใช้ พระอาทิตย์เลยครับพระอาทิตย์ ของแท้นะครับ เบอร์เดิม สี่สองศูนย์ ที่ติดมากับตัวนี้ครับ ใช้คู่กับ สี่สองศูนย์ ตัวนี้เลย ด้านหลัง จะ เป็นโอซากินะครับ หรือว่า ดี ดี นะครับ พระอาทิตย์เราก็มีจัดให้นะครับ ทุกราคา ตามที่ต้องการ นี่ครับ แบบยกชุดเลยก็มีครับเนี่ย ดี ดี อันนี้ก็เป็นสเตอร์หลัง ใช้กับเวฟได้หลายรุ่นนะครับเนี่ย ครับมาดูนะครับผ้าเบรกบางเป็นแผ่นสังกะสีหมดแล้วนะครับเนี่ย บางทั้งสองแผ่นเลย บางเฉียบ ลูกปืนตัวนี้ก็เรียบร้อย ไม่มีสารละลื่นจาระบงจาระบีเลยมีแต่สนิมนะครับแตกไปกองรวมกันอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็ซีลดุม ก็พังไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับลูกปืนขอบนอกมันแตกติดกับดุมก็ต้อง เชื่อมออกนะครับใครมีวิธีอื่นก็ สามารถเชื่อมออกได้เช่นกันนะครับแล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับอันนี้เราก็ทำการเชื่อมแล้วก็ตีออกฝั่งนี้นะครับนี่เลยส่งออก เรียบร้อย อันนี้เรียบร้อยหมดทุกอย่าง อันนี้จะเป็นป้ายทะเบียน Honda แท้เลย ติดมากับรถตั้งแต่ออกมานะครับ ไม่เคยถอดนะครับพอดีมัน มันหลุดแล้วก็มันผุ มันผุจุดนี้นะครับเนี่ยขาด ขาดฉีกหมดเลย ก็เลยกลับ เอาน็อตตัวนี้นะครับมามา นี่นะครับมันมี ร่องให้ใช้หลายหลายร่องก็เปลี่ยนไม่ใช่ร่องที่มันดีครับนี้ ฉีกขาดมาแล้วแต่การถอดไม่ง่ายนะครับใครใครเคยถอดจะรู้นะครับว่า ถ้าน็อตเก่าๆขึ้นสนิมจะถอดยากแล้วหัวฝั่งนี้มันมนนะครับมันไม่ไม่มีที่จับ จะรู้นะครับ ไอ้ตัวอื่นถอดง่ายหมดนะครับมาเจอน็อตป้ายทะเบียนแบบโง่ๆนี่นะครับถอดยากมากเลยอันนี้ก็ผุ ขึ้นสนิม นี่นะครับทั้งสองข้าง ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาใช้ ร่องที่มันดีครับพวกนี้ฉีกขาดมาแล้ว เลยไม่ได้ใช้นะครับเนี่ยมัน การเวลามันนานเกินไปนะครับจะเป็นเวฟ ตัวท่อที่มัน ซิกแซกนะครับเนี่ย เวฟรุ่นก่อนๆนะครับ คิดสภาพดูหลายปีนะครับ ใช้เวลา ถอด แล้วก็ประกอบเข้าไปใหม่นานเหมือนกันตอนนี้เรียบร้อย นี่นะครับกรอบแผ่นป้ายทะเบียน Honda แท้เลยนะครับเนี่ยดูใกล้ๆ ใช้มาเนิ่นนานนะครับตั้งแต่ออกมาเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็ได้เวลาซ่อมนะครับไม่ได้ซื้อใหม่นะครับ นี่ Honda Honda สนิมแต่ยัง คุณภาพยังสุดยอดอยู่นะครับเนี่ย อันนี้ไม่ได้ซื้อใหม่นะครับเป็นการซ่อมนะครับ